สวัสดีครับ พบกับผม Kxync Channel และเกม FIFA online 3 ในรายการ ฟีฟ่าเต็มข้อ ไม่ต้องเทพทรูคุณก็เทพได้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ ผมไม่ได้มาสังเวยนักเตะอย่างเดียวนะครับ ก็มีโปรแลกเชลนะครับ จริงๆถ้าครบ 3 ID แล้วผมก็จะทำนะครับผม แต่ว่าอันนี้น้องเขาขอมาก็โอเค จัดให้ครับ ท่านไหนมีก็ มาให้ผมลองลุยกันดูนะครับผม โอเค ก็น้องเขาแลกมาใบหนึ่งนะครับผม เขาไม่ได้แลกมา2ชุดนะครับ ก็ตามนี้นะครับ กดรับเลย มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็เป็น EC นะครับ EC Base 100 นะครับ ไม่ได้คัดนักเตะ100 นะ Base 100 มันจะต่างกันนิดนึงนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจ คือถ้าคัดนักเตะเนี่ย มันจะเรียงตามราคา ถ้าเบสนี่ผมไม่แน่ใจ น่าจะเรียงตาม สแตทมันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับ รอบนี้ก็ต้องขอขอบคุณ น้องคิวนะครับ จาก ID ที่ส่งมาให้นะครับ น้องหัวหอมคิวนะครับผม ก็1ชุดนี้นะครับ เขาไม่ได้บอกว่าเขาต้องการกี่ล้านขึ้นนะครับ แต่ผมก็ตั้งใจให้น้องเขา ได้สัก20 ล้านอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วนะครับ ก็มีคนนึงครับเขาเปิดได้เบลนะครับ เอารูปมาให้ผมโชว์ ไม่สิ เอารูปมาโชว์ให้ผมดู ก็ครับผม มา ลุยแล้วครับ เฮ้ย 129 ล้านครับ อองตวนกริสมันครับผม โอ้โห ทำไมมันแพงยังเลยวะ โห แม่งโคตรแพง โห 129 ล้านเลยเหรอ ขนาดนี้เลยเหรอครับ โห บวก2นะเนี่ย โคตรแพง โอเคครับผมก็ดีใจด้วยนะครับกับน้องหัวหอมคิวนะครับผม ก็100 ล้านนะ แต่ว่าเบลมันไม่มา ครับผมก็ได้เงิน100 ล้านไปนะครับ ดีใจด้วยครับผมมาเดี๋ยวเราไปสังเวยนักเตะกันเลย ครับผมและ ID ที่ 2 นะครับ ก็จริงๆวันนี้มี 3 ID นะครับ แต่ว่า เขาขอเลื่อนไปก่อนนะครับผมไว้โอกาสหน้าประมาณนี้นะครับ ก็มา ID หนึ่งโปรแลกเชลนะครับ ID นี้ก็มาหวดนะครับสังเวยนักเตะ ตัวนี้ตัวล่อนะครับที่เห็นอยู่ 4 ล้าน <laughs> นี่เลยครับผมเนม่า 14T 356 ล้านครับผม ก็ยังทุบสถิติเดิมไม่ได้นะครับผม สถิติเดิม 376 ล้านใช่ปะ เท่าที่ผมจำได้นะครับ ถ้าปิดขอไปด้วย ก็ครับตัวล่อก็เป็นเวเลรอนที่เห็นกันนะครับ ID นี้ก็ต้องขอขอบคุณ ID จากพี่แม็กสโลแกนนะครับผม ก็ส่งเข้ามาให้ ส่งเข้ามาทำสถิติแล้วก็พยายามจะลุยสถิติใหม่นะครับ แต่ว่าราคามันมาไม่ถึงนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม ก็มา ลุยตัวล่อกันก่อนนะครับผม พี่เขาบอกว่าไม่ใช้แต้มนะครับ เนม่า เขาได้บวก4มาก็เพราะว่าเขาเปิดการ์ดไอ้คนดูครบ 20,000 นะครับผม แล้วได้เนม่าบวก4มา โอ้โห ผมละอิจฉาเลยนะครับ ผมเปิดได้ตัวละไม่เกิน2 ล้านนะครับ อ้าวจะชนกันทำไมเนี่ย เวเลรอนนะครับ มัวแต่บ่นนะครับผม <laughs> โอเค ไปแล้วครับเวเลรอน มา ถึงเวลาแล้วนะครับ เนม่า เขาบอกว่าถ้า4บวก2เนี่ย ถ้าติดก็ดีไปนะครับ แต่ถ้าแหกเนี่ย ให้จัด บวก1ไปเลยนะครับ มันจะเหลือบวกอะไร ถ้าไม่ใช่บวก0ก็จัดบวก1ไปเลยนะครับ โอเค ได้ครับผม แต้มไม่ใช้นะครับ เนมา 14 ทีนะครับผม ครับ ผมเจอคอมเมนต์หนึ่งนะครับ จากน้องน้องหรือพี่ไม่รู้นะครับ นัชนันนะครับ แก้ว ปลาเสน มั้ง <laughs> นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เขาบอกว่าพี่ครับผมมีสูตรถ้า4บวก3เนี่ยไม่ต้องเด้งเลย เข้าปุ๊บตีปั๊บเลยนะครับผมติด 100% แต่ถ้า4บวก2เด้ง2ทีพอครับ แต่ผมว่า4บวก2ติดบ่อยสุดแล้วครับผม โอเคได้ครับผม ก็เอาวิธีนี้นะครับมาจากน้องเขานะครับ ก็เขาเรียกผมพี่นะ ผมก็เนียนไปเรียกน้องนะครับแหม โอเคครับผมเนม่าชน 2 ทีนะครับผม แล้วก็กด โอเค กดตอนมันห่างกันเหรอ 1 แล้วก็ 2 อย่างนี้เหรอ มา เนม่าชน 2 ทีตามสูตรนะครับ อันนี้ไม่ใช่สูตรผมนะครับ ปกติผมไม่มีสูตรอยู่แล้ว มา เนม่า 14 ดี 356 ล้าน 300 ชน 2 ที 1 2 เฮ้ย ไปแล้วครับ เนม่า 14 ดี 300 ล้าน 300 ล้าน
300ล้าน
300 ล้าน เย้ เย้ โอ้โห โอ้โห ก็ ของแท้ว่ะ นี่ของแท้นะครับ แหม ของแท้ ของแท้ ยอมรับ ยอมรับ แต่นี่ก็เป็นแค่ครั้งแรกนะครับผม เป็นครั้งแรกจาก สูตรของคุณณัชนนท์นะครับผม ก็ 4+2 ชน 2 ทีนะครับ พอชนปุ๊บมันห่างกันก็กดนะครับ อันนี้ก็ตามสูตรเขานะครับ ไม่ใช่สูตรผม ผมไม่มี <laughs> แหม ไม่ต้องมาคอมเมนต์ถามนะครับ ไม่มีครับผม ก็หาดูตาม channel หลายๆ channel แล้วกัน เขามีสูตรของเขานะครับ ผมไม่มีครับผม โอเคนะครับ เนม่าก็จัดบวก 5 ไปแล้ว 356 ล้านครับผม ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ กับพี่แม็กซ์สโลแกนนะครับ ส่งตัวไหนมาให้ผมหวดนี่รู้สึกว่าจะติดบ่อยมากนะครับ ถ้าเนม่าขึ้นบวก 6 นะครับผม โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยว่ะ ก็ส่งเข้ามานะครับ ทำลายสถิติแน่นอนครับ ถ้ามันติดนะ <laughs> ครับผมวันนี้ก็ จัดไปเบาๆนะครับ 2 ID พอแล้วนะครับ มันอลังการอยู่แล้วแสงม่วงทั้ง2ตัวนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจทั้งน้องหัวหอมคิวนะครับ แล้วก็พี่แม็กซ์สโลแกนนะครับผม โอเค สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมสนุกนะครับผมก็ส่ง ID เข้ามาได้นะครับ ทาง Inbox Fanpage Facebook ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอแล้วนะครับผมใส่ไว้ให้แล้ว ลืมบอกกติกาไปเลยครับผมกติกาก็ถ้าจะส่งเข้ามาเนี่ยขอให้เป็นบวก 5 ถ้าบวก 5 ติด 10 ล้านขึ้น ผมก็รับทุก ID นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบใจถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้กับผม Kxync Channel เกม FIFA Online 3 รายการ FIFA เต็มข้อ ไม่ต้องเทพทรู คุณก็เทพได้ ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ